สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะ เย้สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาแชร์ไอเทมเด็ดนะคะ ซึ่งจะเป็น 2 ไอเทมนะคะ จากแบรนด์ BeautyBuffet นั่นเองค่ะทุกคนก็ตามหัวข้อคลิปที่ทุกคนเห็นกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคือทางเราเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสใช้น้องนะคะ ทั้ง 2 ตัวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องทั้ง 2 ตัวกันก่อนนะคะ ก็คือทาดาน้อง 2 คนนี้เลยนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะก็คือ BeautyBuffet Triple C Hya Booster Serum นะคะ ส่วนน้องคนนี้ก็คือ BeautyBuffet Invisible Sunscreen UV Protection SPF 50 PA บวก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 มีด้วยกันทั้งหมด 4 บวกเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ ลูกหมีก็จะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะว่าเราใช้ไปแล้วเนี่ยความรู้สึกส่วนตัวเราเป็นยังไงผลลัพธ์เป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ โอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่น้องคนนี้เลยนะคะสำหรับน้องคนนี้นะคะทวนชื่อกันอีกรอบนะคะน้องก็คือ BeautyBuffet Triple C Hya Booster Serum นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมาในรูปแบบซองอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะคะ แต่ว่าน้องนะคะมีความแตกต่างจากครีมซองโดยทั่ว ๆ ไปนะคะ ก็คือเขาเนี่ยมีนวัตกรรมนะคะ แยกออกเป็น 2 ฝั่งนั่นเองค่ะ ทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะคะ ว่าฝั่งขวาเนี่ยเขาก็จะเป็นตัว Triple C Booster นะคะ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นตัว Hya Serum นั่นเองค่ะ ซึ่งเวลาเราทานะคะ ก็จะเหมือนกับว่าเราทาครีมทั้ง 2 ตัวไปในเวลาเดียวกันนั่นเองค่ะทุกคนก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้นะคะเขาบอกว่าจะช่วยในเรื่องของแบบว่า boost ผิวของเรานะคะ ให้ดูกระจ่างใสนะคะ ทุกคนแล้วก็ผิวของเราเนี่ยดูแข็งแรงเนียนนุ่มอิ่มฟูนะคะ ดูอิ่มน้ำอะไรประมาณนี้ ด้วยความที่เขามีทั้งตัวแบบว่า Triple C นะคะ แล้วก็ตัว Hya Serum นั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะมีสารสกัดนะคะพรีเมียมมาจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ ที่ผสมผสานนะคะ ระหว่างวิตามินซีนะคะ กับตัว Hya Booster คูณ 3 กันเลยค่ะวิตซีก็จะช่วยในเรื่องของแบบว่าลดเลือนพวกรอยดำรอยคล้ำต่างๆของเรานะคะ ส่วนตัว booster Hya นะคะ ก็คือเข้มข้นกันมากถึง 3 เท่ากันเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังผสานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีนะคะ จากส้มยูสุค่ะทุกคนแล้วก็จะเป็นตัวไฮยาลูรอนนะคะ มากถึง 8 ชนิดเลยนะคะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ให้กับผิวของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวไฮยาลูรอนนี้นะคะ เขาก็จะมีนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Encapsulated Hyaluron 3 โมเลกุลนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็จะช่วยแบบว่ากักเก็บความชุ่มชื่นให้กับผิวของเรานะคะ ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังช่วยปกป้องผิวของเรานะคะ จากพวกรังสี UV ต่างๆ ได้ด้วยค่ะ ก็จะช่วยทำให้ผิวของเรานะคะ ดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองค่ะสำหรับ texture ของเขานะคะทุกคนก็เขาจะเป็นเนื้อครีมที่มีแบบว่า 2 ฝั่งใช่ไหมคะด้วยความที่เป็น 2 ฝั่งเนาะพอเวลาบีบออกมาแล้วนะคะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวครีมขาวๆค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นฝั่งของ Triple C Booster นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เราเห็นเป็นเนื้อใสๆนะคะ ทุกคนก็จะเป็นฝั่งของไฮยาเซรั่มนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นแบบเหมือนเนื้อเจลใสๆนะคะ ซึ่งทั้ง2ตัวนี้นะคะเวลาทาไปแล้วเนี่ยจะบอกว่าเราทาคู่กันใช่ไหมคะเขาเนี่ยจะแบบว่าซึมไวแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะทุกคนแล้วก็ไม่ทิ้งความแบบเป็นคราบๆไว้ด้วยนะคะ เราสามารถลงกันแดดแล้วก็แต่งหน้าต่อได้เลยนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนตัวลูกหมีตอนที่ลูกหมีใช้น้องเขานะคะ ลูกหมีก็ใช้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะ ทุกคน หลังจากที่เราได้ใช้ไปประมาณ 7 วันนะคะ ทุกคนก็ผลลัพธ์ที่ลูกหมีแบบว่ารู้สึกได้เลยนะคะ ก็คือผิวหน้าเราเนี่ยดูแบบว่ามีความว่าไบรท์ขึ้นนะคะ ดูกระจ่างใสขึ้นดูแบบไม่หม่นหมองอะทุกคนนึกออกปะมันก็จะมีบางวันที่เรารู้สึกว่าผิวหน้าเราหมองคล้ำนะคะ หรือว่าบางทีเราทำงานหนักนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะหน้าเราก็อาจจะแบบโทรมได้อะไรได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอยากจะบูสต์ผิวให้ดูกระจ่างใสใดๆนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะ 8 กรัมนะคะ ราคา 49 บาทนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หลังจากที่เราลงสกินแคร์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทุกคนเราก็ต้องลงครีมกันแดดกันต่อใช่ไหมคะซึ่งกันแดดในวันนี้นะคะ ที่เราจะมาแนะนำทุกคนก็คือตัวนี้เลยนะคะทุกคน BeautyBuffet Invisible Sunscreen UV Protection SPF 50 PA บวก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 มีด้วยกันทั้งหมด 4 บวกเลยนะคะ ซึ่งอย่างที่ลูกหมีบอกในทุกๆคลิปเลยนะคะ ทุกคนว่าเวลาเราจะแต่งหน้าใด ๆ ก็ตาม หรือว่าก่อนที่เราจะแต่งหน้าหรือว่าเราจะไม่แต่งหน้าก็ได้นะคะ เราแบบว่าอยู่แค่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ทาครีมกันแดดนะคะ ทุกคนคือแนะนำจริงๆ เพราะว่าด้วยความที่บางทีเราอยู่บ้านเนาะเราคิดว่าเราแบบว่าไม่ได้เจอกับแสงแดดอะไรแล้ว แต่ว่าเปล่านะจ๊ะเรายังเจอกับพวกแบบว่าแสงไฟนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยเราแบบว่าเล่นคอมพิวเตอร์เล่นโทรศัพท์ใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบแสงจากพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยแบบโดนหน้าเราได้เหมือนกันนะคะ ก็อย่างที่บอกนะว่าครีมกันแดดสำคัญจริงๆค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้หน้าของเรานะคะ ไปก่อนวัยอันควรหรือว่าฝ้ากระเนี่ยขึ้นนะคะ ก็ต้องทากันแดดนะคะ สำหรับน้องคนนี้นะคะ เขาเป็นกันแดดสูตรอ่อนโยนนั่นเองค่ะ ก็ทางแบรนด์เขาบอกว่าแม้ผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ ก็ไม่เกิดการระคายเคืองค่ะสำหรับสารสกัดของตัวนี้นะคะ เขาก็ได้มาจากอัลฟาไบซาโบลอนนะคะ ที่บริสุทธิ์จากดอกคาโมไมล์จะให้ความรู้สึกที่บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็จะมีวิตามิน E แล้วก็อะโลเวล่าด้วยนะคะ จะช่วยฟื้นฟูผิวของเรานะคะ ที่โดนทำร้ายจากแสงแดดหรือทำให้ผิวของเราเนี่ยดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองค่ะทุกคนจะเป็นเนื้อครีมสีขาวๆขุ่นๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะคือซึมไวไม่เหนียวเนอะหนะและที่สำคัญนะคะ ก็คือไม่เป็นคราบในระหว่างวันด้วย แล้วก็เวลาทาเนี่ยคือไม่ทำให้หน้าเราวอกแล้วก็ลอยด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนตัวลูกหมีชอบเนื้อของเขานะ เพราะว่าด้วยความที่พอเวลาทาไปแล้วนะคะ ผิวของเราเนี่ยมันดูแบบว่ายังคงให้ความสบายผิวอยู่นะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะจนเกินไปเราสามารถแต่งหน้าลงสกินแคร์อื่น ๆ ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนั่นเองนะคะ จริงๆเนี่ยเขามีมาในรูปแบบหลอดด้วยนะคะ ทุกคนก็รูปแบบหลอดจะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในปริมาณ 7 กรัมนะคะ จะราคา 39 บาทค่ะ แต่ว่าขนาดหลอดนะคะจะอยู่ที่ 50 กรัมนะคะ จะราคาอยู่ที่ 189 บาทนั่นเองค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากลองใช้ก่อนลูกหมีแนะนำให้ไปซื้อแบบซองกันก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้แล้วชอบนะคะ ก็ค่อยไปตามมาเป็นแบบหลอดกันนะคะ ทุกคนสำหรับกันแดดตัวนี้นะคะ ลูกหมีว่าเราเนี่ยสามารถใช้ได้แบบว่าเป็นกันแดดที่ใช้ใน everyday ก็ได้นะคะ ทุกคนคือทาในวันสบายๆวันทำงานอะไรของเราปกติ หรือว่าจะใช้ในวันที่แบบว่าเราต้องการแบบว่าเจอแดดมากกว่าวันอื่นๆ ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขามี SPF มามากถึง 50 นะคะ แล้วก็ PA เนี่ยมาด้วยกันทั้งหมด 4 บวกเลยนะคะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าค่า PA เนี่ยแหละนะคะ ทุกคนที่จะช่วยปกป้องผิวของเรานะคะ จากพวก UVA แล้วก็ UVB นะคะ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวของเรานะคะ เหี่ยวย่นนั่นเองค่ะ แล้วก็แก่ก่อนวัยอันควรนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ผิวของเรานะคะ เหี่ยวย่นแล้วก็แก่ก่อนวัยอันควรนะคะ ก็อย่าลืมทากันแดดด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวลูกหมีนะคะ เวลาที่เราใช้กันแดดน้องคนนี้นะคะ เราจะรู้สึกว่าเราแต่งหน้าติดทนมากขึ้นทุกคนแบบผิวมันจะดูสวยขึ้น แล้วก็เมคอัพต่างๆ ก็จะดูแบบว่าติดทนกับหน้าเรามากขึ้นนะคะ เวลาเราทากันแดดนะคะ ลูกหมีแนะนำให้ทาประมาณ 2 ข้อนะคะ เป็น 2 ข้อนิ้วนะคะ ของนิ้วก้อยของเรานั่นเองค่ะ ทุกคนทาทั้งหน้าแล้วก็ทาทั้งคอเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เป็นการรีวิวของทางเรานั่นเองนะคะ ยังไงก็ขอฝากน้องสองคนนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นคนที่ผิวหน้าอาจจะดูหมองคล้ำนะคะ อยากจะแบบว่าให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูกระจ่างใสนะคะ ดูแบบดู bright ดูมีออร่านะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะสำหรับ BeautyBuffet Triple C Hya Booster Serum ตัวนี้เลยนะคะ ก็ได้รับการบำรุงไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีนะคะ ช่วยลดเลือนพวกรอยดำอะไรอย่างนี้ของเราได้ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็มีตัวไฮยานะคะ ช่วยทำให้ผิวของเรานะคะ ดูแบบว่ากระจ่างใสเนียนเด้งแล้วก็ดู bright ขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่กำลังมองหากันแดดอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ BeautyBuffet นะคะ Invisible Sunscreen UV Protection SPF 50 PA บวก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 นะคะ ก็ขอฝากน้องเขาไว้ด้วยนะคะ ทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้นะคะที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ หรือว่า BeautyBuffet ทุกสาขานะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวยังไงลูกหมีจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบว่า อยากจะซื้อตามนะคะ ก็จะได้แบบว่าตามพิกัดกันได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลูกหมีด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าครั้งหน้านะคะ มีอะไรใหม่ ๆ มาเดี๋ยวเราก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่ารีวิวอะไรใด ๆ แล้วก็แชร์กันมาได้นะคะ ส่วนใครที่แบบว่าเคยใช้น้องสองคนนี้กันแล้ว ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ทุกคนเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เขาแบบว่าไม่เคยใช้เขามาอ่านคอมเมนต์เขาก็จะได้แบบว่านำไปประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆกันได้ด้วยนะคะ อันนี้ลูกหมีก็นำมารีวิวในความคิดเห็นของลูกหมีเนาะก็หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆในการประกอบการตัดสินใจได้เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ